สวัสดีค่ะ
ได้ฮะเดี๋ยวครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ฮะ เดี๋ยวผมจัดการให้
มาแล้วมาแล้วนะ
มาแล้วเข้ามา มาแล้วมาแล้ว
ป๋า 4,000 กว่า
โอ้โห 4,000 เลย
เราก็จะถึงยอด sub 1,000 subscriber แล้ววันนี้นะคะ มาขอบคุณพี่ขุนนะคะ ที่เป็น FC น้องอุ๋งอิง แล้วก็มาช่วยดันช่องปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้ให้ได้ถึง 1,000 subscriber นะคะ อีกแค่ไม่กี่ อีกแค่เท่าไหร่เองพี่
ไหน
นี่ 995 อีกแค่
อ๋อ
5คนก็ถึงแล้ว1,000 subscriber แล้ว
ถ้าคนก็ขอ FC อุ๋งอิ๋งเลยครับ
นี่ อ้าว
เพราะว่า FC อุ๋งอิ๋งเขาน่ารักอยู่แล้ว
นี่ วันนี้อุ๋งอิงไปไหนคะ
เมื่อคืนอยู่ไซมูลครับ
ทรายมูลวันนี้เดี๋ยวนะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์
วันนี้ไปศรีสะเกษ วันนี้ศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ
วันนี้วันจันทร์ 22 ซึ่งมี
ครับ
MOU <laughs> อันนั้นคนละอย่าง <laughs> แต่ว่าวันนี้อุ๋งอิงไปไหนนะคะเอาใหม่
วันนี้ไปอุทุมพรพิสัย
อุทุมพรพิสัยจังหวัด
ศรีสะเกษครับศรีสะเกษวันนี้กลับไปศรีสะเกษเมื่อวานเล่นอยู่ยโสธร
ศรีสะเกษ แล้วเห็นได้ข่าวว่าไปไหว้แก้บนมาเหรอคะ ไปรำแก้บนมาเหรอมีไหม
อุ๋งอิ๋งลำเหรอ
ใช่ มีไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจผิดถ้างั้นเข้าใจผิด
ไม่มีออมแอมหรือเปล่า
ออมแอมเหรอคะ
ออมแอม
อ๋อออมแอมไปรำแก้บน แต่ว่าอุ๋งอิงก็ยังเล่นคอนเสิร์ตปกติ
เขาน่าจะมี เดี๋ยวมันถ้าเกิดข้อมูลไม่แน่นเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเสียชื่อเดี๋ยวเสียชื่อ
เราเสียเรา
ไม่เป็นไรค่ะ อัปเดตน้องอุ๋งอิงดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ เพลงติดหนึ่งมาแรงครับ
เหรอ
น้ำตาอีหลาน้อย
ณปัจจุบัน
1 วัน 1,500,000 วิว
1 วัน 1,500,000แล้ว อีก500,000ก็จะ2 ล้านแล้วนะคะ
ก็ไหลเรื่อยๆครับ
วันละล้านนี่ก็แบบสุดยอดเลยนะ ถ้าเกิดว่าแบบได้เนาะ
เพิ่งปล่อย
ดีใจดีใจดีใจแทนอุ๋งอิงเป็นไงคะเพลงใหม่ ฟังกี่รอบแล้วคะ
ต้องแอดมินต้องฟังครับ
เอาฟังแล้วค่ะ
แอดมินต้องฟัง
มันเป็นอันนั้นที่ดีเข้ากับชีวิตเขาดีเนาะสวัสดีค่ะ
มาหาใครครับ
นวดนวดเนาะนะก็ไปศรีสะเกษเป็นงานจ้างหรือว่าเป็นงานที่เขาแบบเปิดวง
น่าจะงานจ้างครับ
เป็นงานจ้างของเขาอยู่แล้วนะคะ
ครับ งานเจ้าภาพ
ตอนนี้งานอุ๋งอิงเนี่ย ไกลถึงปีไหนคะพี่
68 69มั้งครับ น่าจะประมาณ69ครับ
9
แต่6 67นี่200 200 240กว่า250คิวงานแล้วเกือบเต็มแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลย
ยังไม่ปิดวง
โอ้โห
คิวเต็มแล้ว
ปกติสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาจะมีปิดวงช่วงไหนคะ
ครั้งที่แล้วในวันที่30มิถุนาแต่ปีนี้
อืม
พิเศษหน่อยเพราะว่า วันเกิดน้องอิงวันที่13กรกฎาคมพ่อโจ
นี่
ก็เลย
นี่
จะปิดให้วันที่15กค
โอ้
ครับ
เลื่อนไปอีก
วันที่15ครับ
ปกติเขาปิดวง
เพราะมันตรงกับวันเสาร์
อ๋อแล้วปกติเขาปิดวงเนี่ยเขาปิดนานไหมคะ
ปิด ปิดก็น่าจะ2-3 เดือนแล้วมั้งครับ
ปิดให้ทีมงานพักเพื่อที่จะไปทำนาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับเขาไม่ได้พักหรอกครับปิดเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ฝนมันตก
อ๋อ
วงพวกหมอลำเนี่ยเขาจะปิดแต่วงสาวน้อยเนี่ยปิดหลังสุด
เขาจะปิดอยู่แล้ว อืม สุดยอดที่อึ้งก็คือว่าปีถึงปี69ตอนนี้ปี
ประมาณครับ
นี้ปี
ไม่ใช่ว่าเต็มนะก็ยังว่างครับ
6 6 6 6 7 6 8 6 9
แต่ 67ก็เยอะแล้ว200 กว่า
อืม แต่66นี่
66นี่น่าจะ
66นี่ก็เต็มละเต็มละ
เต็มหมดแล้วนะ พี่ว่ามัน
6 67 ก็200
น่า
68ก็ยังมีอ่ะ
68 มันก็จะมีเรื่อยๆ
ใครอยากมา จองวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาละ
ก็ต้องช่วยกันแชร์ครับช่วยกันแชร์ช่วยกันเชียร์
นี่กำลังคิดว่าค่ะ
น้องสาวหล่า
ถ้าเกิดว่า ยอด Subscriber ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้ถึง 10,000 เดี๋ยวให้พี่ขุน เดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวพี่ขุนที่ไหนดี
ไปศึกษาครับศึกษามีคนที่ทำ
อืม
YouTube
อือฮึ
เกี่ยวกับน้องเนี่ยเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ยอดซับยอดวิวเนี่ยเพิ่มทุกคน
ทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่แค่แบบ
แม้แต่ในวงเนี่ย ขึ้นทุกคน
ขนาดไม่ได้ไปติดตามวงของจริงแต่ว่าติดตามจาก FC
ครับ
พี่ขุนเป็น FC ตัวยงจริงอยากรู้ว่าอุ๋งอิงไปไหนที่ไหนอะไร
ของพี่ซื้อไลฟ์สดทุก
วันนี้ นะ
เกือบ ทุกงานนะครับ
ซื้อแล้วได้ดูครบทุกงานไหมคะ
ไม่ครับ
<laughs> แต่ว่าก็อุดหนุนน้องเข้าไป
ดู เฉพาะช่วงน้อง
อ๋อ ฟีเวอร์จริงๆเลย
เขาเรียกว่ามีความสุข
มีความสุขนะคะในเป็นความสุขของเรา
มันเป็นความสุขในวัย อายุเยอะแล้ว
อืม
ก็มีความสุขที่จะได้ดูเด็กๆเขา มีการพัฒนามีอะไร
อ่ะจริงๆถามเมื่อก่อนพี่ขุนชอบมาดูแบบนี้ไหม
พี่ไม่เคยดู
ไม่เคยดู
พี่ไม่เคยซื้อดูหมอลำเลย
ขนาดนี้เลยไม่เคย
เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เคยไป
ใช่ไหม
ยังไม่เคยไปครับผมไม่เคยไปแต่ดูใน
แต่ว่า
YouTube
YouTube
ดูใน YouTube แล้วก็ดูในไลฟ์สด
คือดู YouTube แบบเนี้ย ดูมานานกี่ปีแล้ว
เพิ่งประมาณ 3-4 เดือนนี่เองครับช่
เพิ่งจะ 3-4 เดือน
วงที่น้องมาแต่ก่อนหน้านี้พี่ก็ซื้อไลฟ์
อ๋อ ค่ะ
ของวงสาวน้อยเขาเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ก็ไม่ <coughs> ได้แบบซื้อตลอด
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ซื้อตลอดเสียเงินเยอะแล้วเนี่ย
ซื้อตลอด เป็น FC ตัวยง ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
งวดนี้ก็วันที่เท่าไหร่อ่ะ 18 ถึง 22ใช่ไหม
ค่ะ
360 บาท
อ่าอ่า
เนี่ยนี่ก็ซื้อไปแล้ว
ก็คือ18 19 20 21 22ก็คือ5 วันเลย
5 วันครับ
ห้าสามารถดูได้5 วันเลย 300
ดูได้ 5 วันดูได้ตลอดชีวิตเรา คือเขาก็จะไลฟ์สดแล้วก็ เราเป็นสมาไอเราอยู่ในกลุ่มเขา
ค่ะ
เราจะดูใน Facebook ตอนไหนเราก็ดูได้เราก็
อ้าวเป็นสมาชิกตลอดชีพหรือว่าเฉพาะ5
ไม่ใช่ฮะ
วันนี้
5 วันครับ คือเราซื้อไว้เนี่ยเราอยากจะมาดูตอนไหนก็ได้บางทีพี่ก็ไม่ได้ดูตลอด
อ๋อ อืม อืมอืม
พี่จะดูแค่ ช่วงของน้องแค่นั้นเอง
ช่วงของน้องของนั้น
ช่วงออก ประมาณ 20 นาที
อืม การไลฟ์สดของเขาก็คือเป็นการไลฟ์สดตอนที่เขาเล่น
เขาไลฟ์สดทั้งคืนนะเขาไลฟ์สดตั้งแต่3 ทุ่มครับถ้าเกิดต่างจังหวัดเนี่ยประมาณ3
เขาเล่นเขาเล่นอ๋อ
ทุ่ม
แต่เอาจริงอ่ะดูไลฟ์สดมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ
มันก็ได้ดูก่อนเขาแค่นั้นเอง
มัน ใช่ไหม
หลังจากนั้นเขาก็ลงมันเอามาลง YouTube ครับ
อ๋ออ๋อได้
คือ
ดูสดๆ
เขาเรียกว่ามีความสุข
ใช่ไหม
แค่นั้นเองคือได้สนับสนุนเขา
อ่าอ่า
แค่นั้นแหละเราไม่คิดอะไร
อุ๊ย จริงๆ FC ก็ความสุขเขาก็คือแค่นี้แหละถึงแม้ว่าจะได้ไม่ได้ไปเห็นตัวจริงก็ตาม
ครับ ใช่ใช่แต่
พี่ขุนเคยเห็นตัวจริงยัง
ไม่เคยครับพี่ไม่เคยไป
อืม
ยังไม่เคยไปดู
แต่เดี๋ยวถ้ามาอุดรเดี๋ยวเราไปกัน
แต่ปิดวงไม่แน่นะปิดวงชวนแฟนไว้อยู่
เหรอ
ครับ
พอแล้วเขาปิดวง
วันปิดวงวันที่
วันสุดท้ายที่ไหน
15 ที่บ้านแพงครับ
15 กรกฎา อ๋อสกลนครบ้านแพง
ไม่ใช่ฮะที่บ้านแพงโกสุม
อ๋อสารคาม
เน็ตใช้ไม่ได้
ครับ
อ๋อใกล้ๆนี่ไม่ไกล
คือสำนักงานใหญ่ของวงสาวน้อย
เออเออเขาอยู่สารคามอำเภอกันทรวิชัยไหมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อำเภอโกสุมครับ
อำเภอโกอ๋อโกสุมพิสัยโอเคโอเค
ครับอยู่บ้านแพงตำบลบ้านแพง
นี่ก็จบสารคามแล้วเนี่ยโกสุมเมืองลิงปะเนี่ย
อืมต้องลองแวะไปดูครับ
ต้องแวะไปนะคะ
แต่ พี่จะพาแฟนไปอยู่พี่ป๋องก็ชวนอยู่พี่ป๋องเขาก็ชวนถ้าเกิดมาแถวนี้เขาชวนอยู่แต่พี่อะเป็นคนแพ้ฝุ่นไงพี่ก็เลยไม่ค่อยอยากมาแต่พี่ซื้อไลฟ์สดเอา
อืม อ๋ออ๋อ เนาะเนาะเนาะ อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดมา ถ้ามาแถวนี้บอกพี่ป๋อมชวนปุ้ยก็ได้เดี๋ยวปุ้ยไปด้วย
เภสัชน่าไปเพราะว่า
<laughs> โอเค
คือลองไปศึกษาดูครับ
ได้ได้ค่ะ
ถ้าเกิดศึกษาจริงจังเนี่ย คนจะติดตามอีกเยอะครับ
ค่ะก็
จริง
วันนี้มาอัปเดตกับพี่ขุนก็ได้อะไรบ้างก็คือได้รู้ว่า น้องอุ๋งอิงไม่ธรรมดาเลย
ๆ FC เขาเยอะครับ
มีคิวงานถึงปี 69
F ครับ
แล้วก็การดูไลฟ์สดเนี่ยไม่ใช่ดูแค่มันจะมีมันไม่ที่เคยเห็นมานะคะก็เป็นบัตรต่อหนึ่งงานหนึ่งบัตรบัตรละ100บ้างบัตรละ150บ้างแต่อันนี้คือ 300
ครับ 5 วันครับ360มันแล้วแต่เขาจะจัดว่า
อ่า 5 วัน 360 อ่า
จัดกี่วันกี่วันกี่วันครับประมาณนั้น
อีเวนต์ไหนอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ได้รู้ว่าเขามีบัตรแบบ5 วันดูได้แบบเรียลไทม์สดๆอืมค่ะ
5 วันบ้าง 6วันบ้าง ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเกิดเรา คนที่จะซื้อ3 วันก็ได้3 วันก็ 180 บาท
อืม อืม
แต่อีก2 วันอย่างเมื่อวานกับ วันเนี้ย ยี่น่าจะใช่มัน2วันอีก180 บาท
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเหมาก็เรียกบัตรเหมา
ค่ะค่ะ
มันจะเป็น360 บาท5วัน
อืมค่ะ ก็ได้มีความรู้เรื่องบัตรไลฟ์สดเนาะแล้วก็
ไม่ต้องห่วงเรื่องบัตรเนี่ยซื้อ ทุกรอบ
ค่ะ <laughs> ทุกรอบเลยอุดหนุน
ไม่ พี่ซื้อทุกรอบจริงเพราะว่า
ตลอด สุดยอด
พี่
เป็น FC ตัวยงมาก
ก็ ดูได้บ้างมันดูไม่ได้บ้าง
ๆอืมแต่ก็อุดหนุน
ก็ดู
วางอยู่นั่นไงผมถามรออะไรหรอวางก่อน
ก็อุดหนุนคือเราไม่ซีเรียสคือถ้าเกิดมันไลฟ์สดมันมีปัญหาบางช่วงมันก็อาจจะมีปัญหาที่เคย
อ่า อ่าอ่า
แบบไลฟ์ไม่ได้บ้างอะไรบ้างบางทีเขาไม่มีเน็ตไม่มีอะไรเงี้ยเราก็กลับมาดูย้อนหลัง
อ่าก็มาดูย้อนหลังเอา
ครับเราเป็น FC ที่ไม่มากเรื่อง
เออเป็น FC สบายๆนะคะ
ครับ FC ที่แบบเราต้องการสนับสนุนเขาจริงๆ
อืม ค่ะ
ก็เป็นการเนี่ย YouTube มาทำนั่นก็เป็นการช่วยโปรโมท
ค่ะ คนนี้ก็ขึ้นใช่ไหม
คือเราคิดบวกกับเขาเราไม่ได้แบบเป็น
ค่ะ ค่ะ
FC ที่แบบ
สายลบไม่ได้สายเบรมไม่ได้สายอะไรค่ะ
ไปใช่ครับไม่ใช่สายลบเรา สนับสนุนเขาเงี้ยเขา ช่องเขาก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
ก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขดูสิคะพี่ขุนดูหนุ่มมากเลยนะคะ นี่
หนุ่มมันแก่แล้ว
ไม่อยากจะบอกว่าเปิดเผยอายุได้ไหมนี่
53ครับ
53แล้วนะคะแต่พี่ขุนยังดูแบบปังอยู่เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณ FC อุ๋งอิ๋งนะคะ ที่เข้ามาชมพี่ขุนนะคะ แล้วก็ทำให้ยอด Subscriber ของปุ้ยเพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อยอดเพิ่มใช่ไหม
ใช่ยอดเพิ่ม
ก็ลองทำดูครับ
ยอดเพิ่มแล้ว
แต่ถ้าเกิดปุ้ยถ้าเกิดมีโอกาส ลองไป
ใช่ OS อ่ะ
ที่งานเขาอะที่แบบ
ใช้ไม่ได้เลย
ค่ะ
ไปหา FC หาอะไรอะ
ก็จะได้ไปถาม
มันจะได้เพิ่มครับ
ได้เพิ่มค่ะ
แนะนำ
ถ้ามีโอกาสเนาะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวปุ้ยจัด
น้องเนี่ย
เพราะว่าน้องเขา
แน่นอนจัดให้ FC ทุกคนแน่นอน
โอเคน้องเขาเป็นเด็กดี
ค่ะ
อืม
ค่ะ แต่ว่าอยู่ใน
เราก็น่าสนับสนุน
ค่ะ ในช่วงระหว่างนี้ที่เรายังไม่มีโอกาสได้เจอตัวจริงก็มาถามเรื่องราวกับน้องๆเขากับ FC ตัวยงอย่างพี่ขุนนะคะ เพราะว่าพี่ขุนดูทุกวัน
FC เขาอาจจะเบื่อเรานะ
<laughs> ไม่หรอกบางที FC เขาก็มาสนับสนุน FC ด้วยกัน
OS ใช้ได้ไหม
ครับส่วนมากเขาสนับสนุนครับ FC สาวน้อยเนี่ยเขา
เพราะว่าเราเป็น FC สายบวก ค่ะ
ดีเขา
เขาน่ารักน่ารักน่ารักพี่ๆทุกคนที่เข้ามาก็มาคอมเมนต์กันหมดเลยว่าติดตามให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะคะ
น่ารัก ครับส่วนมากเขาจะคอมเมนต์แบบดีๆครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยขอบคุณพี่ขุนนะคะ
นี่ไงตอนนี้ก็ยังดูอยู่นี่
เอ๊ะเห็นไหมดูของจริงดูของจริง
อันนี้ไลฟ์สดอยู่ของพ่อยงยุทธครับ
อันนี้คือใคร อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนกำลังจะไปไหน
เป็นน่าจะไปศรีสะเกษนะวันนี้
เตรียมไปนั่นเนาะ
ครับ
จริงๆ โอเค ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
น้องคะ เดี๋ยวน้องลองวัดความดันอีกรอบ